สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีงามๆ บรรยากาศมื้อนี้ครับ แดดไม่มีแต่ก็อ้าวเหมือนเดิม แต่ก็มีลมอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็บึ้มๆ มื้อนี้ก็สิบึ้มคือกันนะมั้งพี่น้อง มื้อนี้เนาะ สองเฒ่าไปส่งลูกแล้วก็มานั่งอยู่เฮือนพี่น้อง พาพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับมาเฮือนก็มาเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน โน่นนี่นั่น เตรียมซักผ้าซักแพร ชุดนักเรียนไว้ให้ลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีพี่น้องถามอยู่ ช่วงนี้ทำไมไม่เห็นทำกับข้าวที่บ้าน มีแต่ไปหากินข้างนอก อิหยังทำนองนี้เนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่แบบว่าหนึ่งเฮาก็เพิ่งย้ายมาเฮือนหลังใหม่เนาะ การที่ถ่ายทำเฮ็ดแนวกินก็ระมัดระวังอยู่ บ่อยากให้เห็นอิหยังน่ะนะพี่น้อง แบบบ้านเช่าหลังใหม่เนาะ ก็ให้สงวนลิขสิทธิ์ <laughs> สงวนสิทธิ์จักหน่อยก่อน ให้มันอยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าเฮ็ดก็บ่ค่อยได้ถ่าย ก็เลยแบบว่าไปทางนอกแหน่ กินทางนอกแหน่ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องมาพูดคุยกันเหมือนเดิม ม่วนๆ คุยกัน พี่น้องถามมา ถ้าเป็นคำถามที่แบบ พี่น้องบ่เข้าใจ ถามมาแล้วก็มีการกดไลค์หลายแหน่ ข้อยก็สินำมาเว้าให้พี่น้องฟัง เพื่อว่า เพื่ออะไรวะติพี่น้อง ร้อยพ่อพันแม่เนี่ยมันก็ย่อมเว้าแตกต่างกัน ความคิดของไผของมัน ต่างคนก็ต่างว่าเจ้าของถูกเนาะ ร้อยพ่อพันแม่ ผู้ใดก็บ่อยากมองให้ว่าตัวเองเป็นคนผิดเนาะพี่น้องเนาะ สัญชาตญาณของมนุษย์ก็ต้องถูกตลอดสำหรับตัวเองเนาะ คันสิเว้าคือเพิ่นถามมาน่ะ เพิ่นก็ถามข้อยมาว่า เกิดเป็นคนก็หัดยอมรับความจริง ยอมรับคำแนะนำจาก FC แม่น ข้อยยอมรับคำแนะนำดีๆ จากพี่จากน้องที่แนะนำข้อยมาในสิ่งดีๆ เนาะ ข้อยยอมรับหมด ข้อยบ่ได้ว่าบ่ยอมรับ แต่ว่าอันใดคันมันบ่แม่น ข้อยก็ต้องออกมาพูดมาคุยกับพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องเข้าใจในอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าบางทีถ้าพี่น้องไปเบิ่งช่องที่เขาเจ้าแขหรือว่าเว้าใส่ข้อยจั่งซี้ ก็สิ่งที่มันบ่แม่น มันก็เฮ็ดให้สังคมมองข้อยในแง่ด้านลบเด้พี่น้อง ข้อยก็เลยต้อง ไม่มีใครปกป้องเรา เราต้องปกป้องตัวเอง คืออย่างยกตัวอย่างเนาะ เรื่องว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินอยู่นี่ ข้อยก็เว้าไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ บัดนี้สิเว้าเรื่องว่าตอนข้อยอยู่บ้านหลังเก่า ทำไมถึงได้ย้ายออกจากบ้านหลังเก่า เพิ่นว่านะพี่น้อง หนึ่ง บางคนก็บอกว่า ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านเขา เขาไล่ออก ว่าซั่นพี่น้อง เฮาก็แล้วแต่ร้อยพ่อพันแม่ ร้อยความคิดเนาะ บางคนก็ว่า อันนี้ข้อยอ่านมาแล้ว คอมเมนต์ที่เพิ่นถามมา ในสิ่งที่คนสนใจเนาะ ข้อยก็นำมาเว้า แล้วข้อยก็อยากบอกพี่น้องว่าเรื่องไหนข้อยพูดได้ ข้อยตอบได้ ข้อยก็ตอบ ถ้าเรื่องใดข้อยตอบบ่ได้ ก็เว้าไปแล้วมันผิดบ้านผิดเมือง ผิดกฎหมาย มันบ่เป็นผลดีต่อตัวข้อย ข้อยก็บ่ตอบเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิบอกพี่น้องว่าเรื่องไหนที่ข้อยตอบได้พูดได้ข้อยจั่งเว้า เพราะว่าบ้านเมืองเฮามันมีกฎหมาย มีกฎเกณฑ์ มีกฎสังคม กฎบ้านกฎเมืองเนาะ อันใดข้อยตอบได้ข้อยก็ตอบ อันใดข้อยตอบบ่ได้ข้อยก็บ่ตอบ ถ้าข้อยตอบไปแล้วมันนำเรื่องร้ายๆ มาสู่ตัวข้อย ผิดบ้านผิดเมืองผิดกฎหมาย ข้อยก็บอกว่าข้อยตอบบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องเข้าใจ เพราะบ้านเรามีกฎหมู่ กฎเมือง กฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจ เรื่องใดตอบได้ข้อยก็คือจั่งข้อยนำมาเว้าแบบนี้ล่ะ เรื่องนี้ข้อยตอบได้ข้อยก็เลยตอบ คือเพิ่นว่า หนึ่ง ย้ายออกจากบ้านหลังเก่า ย้อนว่าบ่ได้ใช้เงินเพิ่น ติดหนี้เพิ่น เพิ่นเลยไล่ออก สอง ไปทำเวลาล้างถ้วยล้างชามอะไรทำเสียงดัง ว่าซั่นพี่น้อง เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ พูดกันพูดเสียงดัง ผัวเมียพูดโหวกเหวกโวยวายเสียงดัง ชาวบ้านเขารำคาญ ไปแจ้งเจ้าของบ้าน ว่าซั่นพี่น้อง เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าของบ้าน ให้เจ้าของบ้านไล่ออก เพราะว่าทำเสียงดัง ว่าซั่น เอ้า ก็ยังไปว่าจั่งซั่นอีกเนาะ ว่าคนแถวนั้นนะ ไปซอ บ้านเฮาเอิ้นซอเนาะ ไปซอเจ้าของบ้านว่าผู้ข้อยนี่เสียงดังหลาย ให้ออกซะ ว่าซั่นว่า ทำเสียงรบกวนเพื่อนบ้าน ว่าซั่น ทำเสียงรบกวน โอ้ย ข้อยอยู่กับน้องมนต์ ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดเสียงรบกวนชาวบ้านจั่งซั่นเด้อพี่น้อง นี่ล่ะแนวบ่แม่น ว่าน้องมนต์ล้างถ้วยก็ทำเสียงดัง ล้างแบบ อยากล้างกลางคืนก็ล้าง อยากล้างดึกๆ ก็ล้าง รบกวนเพื่อนบ้านชาวบ้าน ว่าซั่น เขาก็เลยให้เจ้าของบ้านไม่ให้เช่าต่อ ให้ออกไปเลย ว่าซั่น เอ้า ข้อยอยากบอกว่า ข้อยกับน้องมนต์ก็อายุก็ขนาดนี้แล้ว อายุข้อยก็ขึ้นหลัก 40 แล้ว น้องมนต์ก็สิเข้า 40 แล้ว อันใดดี อันใดสมควรบ่สมควร ผู้ข้อยรู้จักอยู่พี่น้อง อาจสิมองเห็นข้อยเฮ็ดคลิปกับน้องมนต์แบบว่า 10 นาที น้องมนต์ลาวตอบโต้ลาว ผู้ใดด่าลาว ลาวด่าคืน อาจสิมองว่าลาวเป็นคนที่บ่จักอิหยัง มองเห็นบ่าวเพชรเฮ็ดบ้าๆ บอๆ ในคลิป อาจสิมองว่า เออ มันไม่รู้จักอะไรทั้งผัวทั้งเมียเนาะ แล้วมีความซังความเกลียดเป็นทุนเดิม ก็เลยคิดอยากพิมพ์จั่งใดก็พิมพ์นะ เพื่อให้คนมองข้อยในแง่บ่ดีเนาะพี่น้อง ข้อยรู้จักเลยนี่ คือว่าข้อยสิย้ายไปอยู่ไสหรือข้อยอยู่ไส ข้อยรู้จักว่ามีเพื่อนบ้าน ถึงเพิ่นบ่ฮักหมู่ข้อย ข้อยก็บ่สร้างความรำคาญให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้สร้างความลำบากใจให้เพิ่น ข้อยรู้ว่า เออ เดี๋ยวนี้มัน 3-4 ทุ่ม 2-3 ทุ่มแล้ว อันใดควรเฮ็ดเสียงดังบ่เสียงดัง ซึ่งในบ้านเช่ามันก็มีกฎเกณฑ์ของเพิ่น มีกฎระเบียบของเพิ่นคือกันว่า เสียงดังประมาณใดประมาณใด เฮารู้เด้อพี่น้อง บ่แม่น 5-6 ทุ่มสิมานั่งล้างถ้วยเสียงดังเว้ากันโหวกเหวกโหวกเหวก มันก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันเพื่อนบ้านกันไปหน้ามาหลังก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กัน ถึงว่าผู้ข้อยสิบ่ได้สนิทชิดเชื้อแบบไปฮักไปแพงเล่นนำกัน ผู้ข้อยก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เพิ่น ผู้ข้อยก็อยู่กับผู้ข้อย ไปมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กัน ทักทายกันเป็นบางครั้งคราว บ่แม่นว่าผู้ข้อยสิไปแบบบ่เอาไผเลย เห็นผู้ข้อยอยู่แบบเฉพาะสามพ่อแม่ลูกแบบนี้แล้ว ผู้ข้อยสิไปสร้างความเดือดร้อนให้คนบ่เด้ ข้อยสิบอกนางมนต์บอกลูกข้อยตลอดว่า ถึงบ่ได้มีคนฮัก เฮาก็อย่าเฮ็ดให้คนซังพี่น้อง แต่ว่าคนมันสิซังเฮา เฮาก็ห้ามบ่ได้ คืออย่างคนในโซเชียลน่ะ บ่เคยคบกัน บ่เคยหยัง แค่เห็นคนเว้าจั่งซั้น คนเว้าจั่งซี้ก็ไปตามกันก็มี ก็ซ่าง เฮาห้ามความฮักความซังคนบ่ได้เนาะ เฮาห้ามตัวเฮาได้ เฮาบ่สามารถควบคุมคนอื่นได้ บ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือเป็นคนหรือเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะ บ่ว่าสิเป็นหมาบักแดงน้อย ข้อยก็ยังควบคุมมันบ่ได้เด้ จั่งข้อยเปิดประตูออกไปปั๊บ มันก็ลอยแล่นปั๊บ ข้อยก็ห้ามบ่ได้ ถึงเอิ้นมันก็บ่ฟัง ข้อยเปรียบเทียบได้พี่น้อง ยิ่งเป็นคนที่มีความรู้สึกนึกคิด เฮายิ่งบ่มีสิทธิ์ห้ามคนได้เลย คืออย่างข้อยห้ามเอฟซีบ่ได้นะ บอกว่าบ่ให้เพิ่นพิมพ์ด่าข้อย เพิ่นก็ด่าคือเก่า เฮาบ่มีสิทธิ์ห้ามคนได้ แต่ว่าสิ่งที่เฮาห้ามได้คือห้ามตัวเฮาเอง เฮาห้ามตัวเฮาเองได้ว่า ตรงนี้มันบ่ดีเด้อ บ่ต้องเฮ็ด มันชั่ว ก็บ่เฮ็ด การไปเฮ็ดเสียงดังกลางค่ำกลางคืนมันบ่ดีเด้อ เฮาก็ห้ามตัวเฮาได้ แต่เราไม่มีสิทธิ์ห้ามคนอื่นได้ แต่ว่าอันเพิ่นมาพิมพ์เพิ่นว่าข้อยกับน้องมนต์สั่งเสียงรบกวนชาวบ้าน จนเขาต้องได้โทรศัพท์ไปบอกเจ้าของบ้านว่าให้ออกไปซะ ไม่ต้องให้เช่าต่อ หรือบางคนก็บอกว่าโดนไล่ออก เนี่ยมันบ่แม่น มันมากดไลค์กัน 40-50 อันใดบ่แม่น บางทีคอมเมนต์ข้อยก็บล็อก ข้อยก็ลบนะพี่น้อง ตามคำแนะนำพี่น้องบอกข้อยว่า บ่าวเพชร ถ้าอันไหนไม่ดี ดูแล้วมันไม่ดีต่อตัวเอง เราบล็อก เราลบนะ ขนาดข้อยบล็อกคู่มื้อ ข้อยลบคู่มื้อ ก็ยังพิมพ์มาคือเก่า เอาก็แล้วแต่ ก็คือว่าข้อยบ่มีสิทธิ์ห้ามได้เด้อครับเด้อ แต่เพิ่นพิมพ์มาบ่ได้ ข้อยก็ตอบไปแบบนั้นน่ะ เอาเป็นว่าที่ข้อยเฮ็ดคลิปนี้ออกมา ข้อยอยากให้พี่น้องมองหมู่ข้อยในมุมหนึ่งคือกันว่า สิ่งที่มันบ่แม่นก็อย่าจะไปเชื่อแบบ เขาสิเว้าว่าข้อยนี่ คือยังเว้าว่าข้อยนี่ไปหานอนนำหมาจั่งซี้พี่น้อง <laughs> เขาเว้าเอามันซั่นก็อย่าได้คิดเป็นตุเป็นตะเชื่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสมัยข้อยอยู่ในบ่อกุ้งว่าข้อยไปนอนนำหมาว่าซั่น อันความเชื่อข้อยก็งึดคนที่เชื่อคือกันเด้บัดนี้นี่พี่น้อง พิมพ์มาถามข้อยโน่นนี่นั่น ด่าข้อยว่ามึงน่ะไปเอากับหมาจริงเหรอ นี่สิ่งที่มันบ่แม่นบัดนี้คือไปเชื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่จักแนวสิเฮ็ดแบบใด ข้อยก็แค่ได้เฮ็ดคลิปบอกว่ามันบ่แม่นดอก เขาบ่เป็นบ้าปานนั้นดอก เขาบ่ได้สิคิดวิปริตแบบนั้นเนาะ สิไปหานอนนำหมาเนาะ บางคนก็ว่า ไปหาแอบดูคนอาบน้ำก็ว่าไป ข้างบ้านระวังนะ อิหยังซี้ เดี๋ยวมันไปหาแอบดูคนอาบน้ำว่าซั่น มันเล่นยาเสพติด มันหลอนว่าซั่น นี่ละแนวจั่งซี้ล่ะเว้าให้ข้อยพี่น้อง ข้อยไปหาเฮ็ดคลิปไปหน้ามาหลังก็ว่าข้อยไปหาค้ายาเสพติด ไปหารับยาส่งยา เอานี่มันสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเห็น เพิ่นก็จะมองข้อยบ่ดีเด้แบบนี้เนาะ ข้อยบ่จักแนวสิปกป้องข้อยแบบใด ข้อยก็คือใช้โซเชียลในการปกป้องข้อยนี่ล่ะ อย่างน้อยคลิปเขาใส่ร้ายก็มีคนเห็น คลิปข้อยออกมาปกป้องข้อยก็ย่อมมีคนเห็นคือกัน ก็อยากบอกว่าคนเฮาซุมื้อนี้ เจ้าสิเก่งปานใดเจ้าก็พ้นเจ้าหน้าที่บ่ได้ดอก เพิ่นเก่ง ข้อยเป็นผู้ใดข้อยสิไปหาค้ายาเสพติดได้ แล้วข้อยอยากให้คิดอีกมุมหนึ่งว่าข้อยสิไปรู้จักผู้ใด การค้ายาเสพติดมันก็ต้องรู้จักทั้งเฮาไปรับมาแล้วก็ผู้ที่ขายให้ เห็นข้อยไปหาจอดข้างทาง เห็นข้อยไปจอดหยังโน่นนี่นั่น พอไปเห็นก็ใส่ร้ายผู้ข้อย ที่ข้อยไปเฮ็ดหยังเด้อ ข้อยสิบอก ข้อยขี่แต่แถวเมืองมุกดาหาร ข้อยเห็นผักหยังนำข้างทาง ข้อยก็เก็บ เพราะว่าข้อยคนเฮ็ดคลิป บางคนไปเห็นรู้จักรถข้อยจั่งซี้บ่ล่ะ ก็ไปใส่ร้ายว่า เห็นมันไปจอดอยู่มุมนั้นมุมนี้ เอาก็ข้อยไปจอดเก็บผัก แล้วก็ใส่ร้ายว่าข้อยไปจอดรับส่งยาเสพติดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยกตัวอย่าง ไปเห็นคลิปน้องมนต์ลาวล้างถ้วย ก็ไปว่าลาวว่าลาวสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน ไปหาล้างถ้วยทำเสียงดังว่าซั่น เขาเลยให้ออกจากบ้านเช่าว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวก็เบิ่งเวลาก่อนเด้อ ยังเดินอยู่ แล้วก็ว่าข้อยกับน้องมนต์นี่ เวลากลับมาเฮือนเนี่ยพูดคุยกันแบบไม่มีมารยาท พูดเสียงดังจนชาวบ้านเขารำคาญนะ พาใส่ร้ายป้ายสีกันไปพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้พี่น้องนี่คิดถึงพื้นฐานความเป็นคนแท้ๆ จริงได้ว่า ยกตัวอย่างว่าข้อยกับผู้เจ้าเป็นคนคนเดียวกัน เราคิดเบิ่งว่าเจ้าที่ไปอยู่นำคนเนี่ย ไปเช่าบ้านอยู่บ้านติดๆ กัน สมมุติ ถ้าเป็นเจ้า เจ้าสิเว้าเสียงโวกวากเฮ็ดให้คนอื่นเขารำคาญบ่ เจ้าก็ยังบ่เฮ็ด ผู้ข้อยก็คือกันเนาะ ข้อยอยากบอกว่าข้อยก็เป็นคนที่ใหญ่แล้ว ผ่านโลกผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งมาคือกันหมด ผิดชอบชั่วดีเฮาก็รู้หมดเนาะพี่น้อง เฮาใหญ่ปานนี้เนาะ อันใดดีอันใดชั่วเฮาก็รู้ อันใดพูดไปแล้วมันทำลายตัวเองและเฮ็ดให้ตัวเองดูแย่ ข้อยก็บ่พยายามบ่สิเว้า ถ้าเว้าไปแล้วมันผิดใจคน เว้าไปแล้วมันเฮ็ดให้คนบ่สบายใจ ข้อยบ่เฮ็ด นิสัยข้อยเด้อพี่น้อง คำเว้าที่ข้อยสิเว้าหยังออกไป ข้อยสิคิดซะก่อน บ่แม่นข้อยเว้าแล้วข้อยจั่งมาคิดทีหลัง ข้อยสิคิดก่อนตลอดที่ข้อยสิพูดว่า คืออย่างพี่น้องถามมาในเรื่อง มันสิตอบได้บ่ ถ้าข้อยตอบไปแล้วมันผิดต่อตัวข้อย มันเฮ็ดให้ผิดกฎหมาย ผิดบ้านผิดเมือง ข้อยก็บ่เว้า พี่น้องต้องรู้ว่าอันใดควรเว้าได้ อันใดควรเว้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยว่าสิเว้าให้พี่น้องฟังหลายเรื่องเด้ แต่ข้อยก็จำบ่ได้ เพราะว่าข้อยตั้งกล้องแล้วข้อยก็เว้าเลย เอาเป็นว่าข้อยคิดได้ส่ำนี้ข้อยก็เว้าส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาจะมาเว้ากันใหม่เนาะพี่น้อง สรุปแล้วคลิปนี้ก็เว้าเรื่องว่า ข้อยบ่ได้ถูกเจ้าของบ้านเพิ่นไล่ออก ข้อยออกมาเพราะว่าค่าเช่ามันแพงเกินข้อย ข้อยเช่าบ่ได้ ข้อยก็ต้องหาบ้านเช่าที่มันถูกลง เพื่อแต่ละเดือนข้อยมีเงินเก็บไว้ให้ลูกเขาไปโรงเรียนกินอยาก แล้วก็ผู้ข้อยบ่ได้มาล้างถ้วย บ่ได้มาส่งเสียงรบกวนชาวบ้านเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ